วันนี้พบกับตะภูอีกแล้ว วันนี้อยู่ในช่วงตะภูพาทำครับ วันนี้ตะภูจะพามาทำอะไรเลยครับ มาบังคับผลสับปะรดครับ ด้วยแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตะภูด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดลูกกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆล่าสุดของตะภูนะครับ หรือตะภูจะพาลุยพาทำพาเก็บเห็ด ก็อยู่ช่วงนี้ก็มาช่วงพาทำหยอดแก๊สกันไปไปเข้าผลกันผมไปเลยมาเลยมาเลยต้นสับปะรดที่พร้อมที่จะหยอดได้นะครับ นี่คือต้นประมาณนี้ครับเก้าเดือน เก้า เดือนถึง หนึ่ง ปีหรือ หก เดือนแล้วแต่ว่าเราจะเร่ง ถ้าต้นพันธุ์นี้เราไม่บังคับผลนะครับ ต้นพันธุ์นี้เราจะปล่อยไว้ก่อน นี่คือลักษณะต้นที่อายุสั้นๆ ถ้าต้นที่สมบูรณ์คือพันธุ์นี้เราบังคับผลได้ ลักษณะการบังคับผลต้องมีน้ำในยอดนี่การบังคับผลด้วยแก๊สต้องมีน้ำในยอดนะครับ น้ำในยอดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องมีน้ำในยอดนะครับบังคับผลก็ด้วยแก๊สนะครับ แก๊สลักษณะนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมแก๊สแก๊สแก๊สเราก็จะหยิบลงมาประมาณหยิบมือนะครับปุ๊บหยิบมือนึง แล้วก็หยอดลงไป หยอดก็จอดหยอดช่วงเวลาที่อากาศเย็นเท่านั้นนะครับ หยอดประมาณสักสามครั้งหรือสองครั้งนะครับ ถ้าเราหยอดแก๊สบังคับผลสามวันครั้งเจ็ดวันครั้งครับผม เราก็บังคับไปช่วงเวลาอากาศเย็นนะครับ พอสามวันแล้วมาซ้ำอีกทีนึง นี่นะครับดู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 นี่หยอดมือนะครับ ครั้งแรกเราเราใช้ประมาณหยิบมือนึงใส่บังคับไปบังคับไปฟึบนี่ มันก็จะเดือด เดือดบู นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันจะเดือดแบบนี้เห็นไหมแล้วเราก็นี่ ดูดูดู หยิบมือหนึ่งนะครับ เห็นไหมหยิบมือหนึ่งแล้วก็หยุดใส่ลงไปที่ยอดฟึบมันก็จะเดือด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 แบบนี้นะครับแล้วขนาดต้นก็ลดตั้งแต่หกเดือนเก้าเดือนถึงหนึ่งปีหกเดือนสำหรับคนที่เร่งนะครับเก้าเดือนสำหรับ ธรรมชาติ ถ้าลดปีหนึ่งคือลดปล่อยธรรมชาติเลยเขาจะออกเองธรรมชาตินะครับ คลิปนี้เราก็มามามาแชร์แบ่งปันกันกัน ตะภูพาทำนะครับ มาดูการบังคับผลสับปะรดง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นี่ครับ แค่มีแคลเซียมคาร์ไบด์หรือแก๊ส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 นะครับ นี่นะครับเราก็มาบังคับผลช่วงอากาศเย็นเท่านั้นนะครับ เย็นเท่านั้นนะเย็นเท่านั้นอากาศเย็นๆบังคับผลประมาณ ครั้งแรก ห่างกันประมาณสักสามครั้งหนึ่ง สอง สามแล้วแต่ต้นถ้าต้นพันธุ์นี้ต้องสามครั้ง ถ้าต้น ไม่แข็งแรงสองครั้ง ถ้าต้น สมบูรณ์มากสามครั้งผสมน้ำยาโอเค ไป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  ผลเสร็จสี่สิบห้าวันหัวก็ออกประมาณนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหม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 นี่สวยไหมสวยไหมประมาณนี้ครับผม พาทำครับวันนี้ตะภูพามาหยอดแก๊สนะครับบังคับผลด้วยแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการเข้าชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตะภูนะครับตะภูพาทำตะภูพาลุยตะภูพาเก็บเห็ดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตะภูนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ตะภูด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ